น้ำเนี่ยใครๆก็อยากได้ แต่ถ้าได้แบบนี้ ยังอยากได้กันอยู่ไหมล่ะ บางบานน่ะเขาไม่ได้อดทนเพราะน้ำนะ แต่เขาอดทนเพราะการบริหารจัดการที่มันเป็นแบบนี้ ถ้ามันค่อยๆขึ้นนะรับได้ เก็บของทัน แต่ถ้ามันพรวดพลาดมาแบบนี้ เทวดาก็เก็บไม่ทัน ละออฟาร์มเนี่ยยังดีนะที่อยู่คนละฝั่ง ยังไม่ท่วม แต่บ้านแม่อะ มิดหัวแล้ว ทนกันอยู่ อยู่ทน เพราะไม่รู้จะทำยังไง บางบาน บางบาดาล เหมือนกันไปหมด ริมคลอง ห่างคลอง ท่วมกันไปหมด อย่างเงี้ยมาดูที่ละออฟาร์ม